เดินที่กองเคาะไม้ครับ ครับการตีกลองเคาะไม้ก็เป็นสัญลักษณ์ในการเปิดศูนย์พัฒนาบ้านพ่ออย่างเป็นทางการ มีการเปิดป้ายนะครับโคกหนองนาบ้านพ่อโครงการพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริจังหวัดชุมพรองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรครับและด้านหน้าแปลงนาสาธิตนะครับโคกหนองนาบ้านพ่อโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริจังหวัดชุมพรครับแล้วก็ใน
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตค่ะ อาจารย์นะคะ กิจกรรมในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะสำหรับกิจกรรมวันนี้คะ
นะครับวันนี้เป็นกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสทรงเจริญพระชนมพรรษาครบหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยท่านนายกนพรอุสิตนะครับประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการพัฒนา ตามพระราชดำริหนองใหญ่นี้นะครับได้เชิญมาเปิดโครงการกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในวันนี้นะครับซึ่งกราบเรียนนะครับว่า ตั้งแต่องค์การบริหารส่วนจังหวัดได้รับมอบหมายจากจังหวัดชุมพรให้เป็นผู้รับผิดชอบโครงการพัฒนาหนองใหญ่แห่งนี้นะครับก็ได้มีการพัฒนาโครงการพระราชดำริแห่งนี้นะครับให้สมกับเป็นบ้านพ่อของชาวชุมพรที่ล้นเกล้าในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงพระราชทาน ไว้ให้กับชาวชุมพรนะครับแล้วก็ทำให้ชาวชุมพร ร่มเย็นเป็นสุขด้วยพระบารมีของพระองค์มาโดยตลอดนะครับวันนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดร่วมกับส่วนราชการต่างๆนะครับองค์กรของท้องถิ่นพี่น้องประชาชนชาวชุมพรทุกภาคส่วนนะครับได้มาร่วมกันจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษาครบหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้นะครับ
ความสำคัญของโครงการในพระราชดำริที่นี่อะค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ผมกราบเรียนนะครับว่าพี่น้องชาวชุมพรนะครับเป็น ชาวจังหวัดที่มีความจงรักภักดีและสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์มาโดยตลอดและเรามีสิ่งที่เป็นรูปธรรม ของการแสดงความจงรักภักดีคือการ รวมพลังความรักความสามัคคีของชาวชุมพรนะครับมาสืบสานต่อยอดโครงการหนองใหญ่แห่งนี้นะครับซึ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ล้นเกล้ารัชกาลที่เก้านะครับทรงพระราชทานไว้กับชาวชุมพรแล้วก็ทำให้จังหวัดชุมพรนะครับ ไม่ประสบปัญหาน้ำท่วมแล้วก็เป็นแก้มลิงมีน้ำไว้ให้ชาวชุมพรใช้ ในฤดูแล้งแล้วก็แก้ปัญหาอุทกภัยในฤดูฝนนะครับที่อันนี้ทำให้ชาวชุมพรสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์มาโดยตลอดแล้วก็สืบสานต่อยอดมาถึงรัชกาลรัชกาลที่สิบนะครับที่พี่น้องชาวชุมพรได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่สถาบันพระมหากษัตริย์ทรงมีต่อชาวชุมพรนะครับ
อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวชุมพรหลังจากที่ท่านมาเห็นงานในวันนี้แล้วอยากจะเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนชาวชุมพรมาลงพื้นที่ดูบ้าง
นะครับก็ ผมมาในวันนี้นะครับมาด้วยความชื่นชมยินดีนะครับพี่น้องชาวชุมพรทุกภาคส่วนองค์กรต่างๆหน่วยงานต่างๆนะครับ ได้ร่วมมือร่วมใจช่วยกันพัฒนาโครงการพัฒนา แห่งนี้นะครับทำให้มีความสวยงามและก็เป็นที่ที่มีคนเดินทางมาศึกษาดูงานนะครับ ตั้งแต่ท่านนายกนพรอุสิตนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้รับผิดชอบการดำเนินงานโครงการนี้นะครับ ผมก็ได้รับความชื่นชมนะครับที่ทางอบจนะครับได้ดำเนินการแก้ปัญหาต่างๆ ที่เคยมีในพื้นที่นี้ แล้วก็พัฒนาพื้นที่ ให้มี การพัฒนามากยิ่งขึ้น มีสิ่งอำนวยความสะดวก มีความสวยงาม และก็มีมีเขาเรียกอะไรมีศาสตร์แห่งพระราชาในความรู้ด้านต่างๆนำเสนอให้กับ พี่น้องประชาชนนะครับ ไม่น่าแปลกใจนะครับว่าปีหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวต้องให้ท่านนายกอบจเล่าให้ฟังนะปีหนึ่งมีผมคาดว่ามีคนเดินทาง จากทั่วประเทศมาศึกษาดูงานที่โครงการ หนองใหญ่เนี่ยปีหนึ่งหลายพันคน แล้วก็ถ้าทำเสร็จ ตามโครงการทั้งหมดนะครับผมคิดว่าน่าจะมีคนมาศึกษาดูงานปีหนึ่งเป็นหมื่นคน ซึ่งตอนนั้นเราเป็นภาระที่อบจจะต้อง มีเจ้าที่ประจำแล้วก็พัฒนามากยิ่งขึ้นต่อไปพอคนมาดูก็คาดหวังว่าจะต้องมี การโครงการศาสตร์แห่งพระราชาเนี่ยต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับซึ่งต้องขอความแสดงความชื่นชมนะครับ แล้วก็ขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ที่ได้ทำได้สมกับที่พี่น้องชาวชุมพร ได้ไว้วางใจนะครับ ให้เข้ามารับผิดชอบโครงการหนองใหญ่แห่งนี้นะครับ
ครับเออขอเรียนถามท่านนายกอบจที่เข้ากรมจะต้องมาดูงานที่โครงการหนองใหญ่ วันนี้ศักยภาพของโครงการบ้านพ่อพร้อมหรือยังครับ
เอ่อถ้าถามว่าพร้อมหรือยังเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้ ในพื้นที่ทั้งระบบโดยเฉพาะในส่วนของศาสตร์พระราชาตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็พัฒนาไปประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เองนะครับ ก็ยังไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเข้ามาช่วงนี้ก็สามารถที่จะรองรับและให้ความรู้ให้กับคณะที่จะมาดูงานที่นี้ได้อยู่แล้วครับ
ท่านใดมีคำ